สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูการแต่งหน้าด้วย Artistry ของเราค่ะ การแต่งหน้าแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่เกิน 3 นาทีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ดิฉันใช้ ครีมรองพื้นค่ะ 2 สีค่ะ สีเข้มกับสีอ่อนค่ะ ผสมกันค่ะ แบบสบายๆค่ะ แต่ของเราก็ใช้ได้นานมากเลยค่ะ ขวดเดียวใช้ได้หลายเดือนทีเดียวค่ะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะของ Artistry ด้วยค่ะ น้องก็ขนตายาวค่ะ แล้วก็ เราใช้ไพรเมอร์ค่ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อ แต่อันเนี้ยจะไม่คันตาค่ะ จะสบายค่ะ ไม่ระคายเคืองค่ะ เพราะเป็นธรรมชาติล้วนๆค่ะ แล้วก็ทำให้ขนตายาวค่ะ ต้องใส่ขนตาปลอมเลยค่ะ ใช้มาสคาร่าก็ปัดคิ้วนิดนึงค่ะ เนี่ยพอแป้งของเราเนี่ยกับครีมรองพื้นเนี่ยพอแบบสายๆมันแล้วเนี่ยหน้าก็จะมีออร่ามากเลยค่ะ อันนี้แต่งได้ตาข้างหนึ่งค่ะ เอามาให้ชมดูว่าสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะ ก็สดชื่นค่ะ เนาะ